สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มีโอกาสอันดีนะครับที่จะได้พามาชม เหรียญ รัชกาลที่ห้ารุ่นรัชมังคลาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญพระราชทานที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ห้านะครับ ส่วนมากจะอยู่กับบ้านเจ้าขุนมูลนายนะครับ สมัยโบราณ ซึ่งเราเกิดไม่ทันกันนะครับผู้ที่ได้ไว้ก็ต้องมีคุณงามความดีอย่างสูงนะครับถึงจะได้รับพระราชทานมา วันนี้ก็ได้รับ โอกาสอันดีจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะให้หยิบยืมมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ การพิจารณาก็คือเหรียญสร้างด้วยจากเนื้อเงินนะครับ ขอบข้างของเหรียญ ก็จะมีรอยตะไบตกแต่งนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังเหรียญจะมีความคมชัดมากนะครับ อาจออกเป็นตัวหนังสือ ได้ได้อย่างชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญมีความตึงเรียบนะครับลวดลายมีความคมชัดทุกอย่างนะครับ เหรียญนี้สร้างมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยโรงงานของเอปาเต้นะครับ เนี่ยครับก็ดูภาพรวมกัน ลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อลงกล้องลงไปแล้วตรงขอบเหรียญด้านนี้จะมีอักษรคำว่า A จุดปาเต้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชื่อของโรงงานที่ผลิตนะครับ จะเป็นตัวปั๊มมาจากในแม่พิมพ์เลยนะครับที่มีความคมชัดและอาจออกเป็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเพราะว่าทำมาจากในแม่พิมพ์เลยครับ ด้านหน้าพระพักตร์ก็จะเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับคมชัด หูเหรียญจะมีขอบนะครับ อันนี้เป็นห่วงเชื่อมที่นำมาเชื่อมภายหลังนะครับเพื่อใส่กับ แพรแถบนะครับเอาไว้ประดับเครื่องแบบเครื่องไม้ นะครับ ของท่านเจ้านายทั้งหลาย ซึ่ง บางบ้านก็ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับที่อยู่ในบ้านก็ควรจะหวงแหนกันไว้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์สะสมนี้นะครับผม นี่ครับภาพรวมด้านหน้าด้านหลังก็จะมีความคมชัดมาก ส่วนการดูด้านหลังนะครับดูที่องค์ครุฑนะครับจะมีความคมชัดมากครับเป็นลวดลายที่คมชัด ตรงบริเวณปากก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นหลุมลึกลงไปนะครับขอบเหรียญ นี่ครับหูเหรียญห่วงก็จะมีรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ มีห่วงใหญ่ห่วงเล็กเชื่อมคล้องกันนะครับ ตรงขอบเหรียญก็จะมีลายกนกนะครับขอบรอบเหรียญอย่างคมชัดทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับตรงปากเป็นสามเหลี่ยมสวยงามมากครับ ดูง่ายครับถ้าได้เจอของแท้ปุ๊บจะรู้เลยนะครับจะมีความแตกต่างจากของปลอมที่ทำกาดเกลื่อน อย่างชัดเจนเลยนะครับพิจารณาง่ายมากครับ นี่ครับมีความสวยงาม คมชัด จำลายพิมพ์เอาไว้นะครับที่หรือถ้าใครมีก็ลองมาเทียบกับเหรียญนี้ดูนะครับ จุดพิจารณาอีกอย่างตรงขอบข้างเหรียญนะครับเหรียญนี้จะเป็นการนำแผ่นหน้าและแผ่นหลังมาอัดประกบกันนะครับ ทำให้เกิดร่องอยู่กลางเหรียญ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีร่องผ่ากลางเนี่ยครับตรงนี้ เป็นจุดสังเกตที่สำคัญมากนะครับ และด้วยขอบหน้าและขอบหลังนี่ จะไม่เท่ากันนะครับทางโรงงานจึงได้มีการตะไบตกแต่งทุกเหรียญนะครับขอบเหรียญจะมีการร่องรอยการตะไบตกแต่งทุกเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีร่องผ่ากลางตรงกลางเหรียญนะครับอย่างนี้ นี่ครับ ก็ขอให้ชมกัน นี่มีความสวยงามครับขนาดเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ชมไว้นะครับถ้าใครได้พบเจอของแท้แล้วก็ให้หวงแหนกันไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ